สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจ้า3ฮานอยแยกน้อยแยกรอบจะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย VIP เนาะแนวทางวันที่13เดือน8 2568จะเดือนสิงหาจะวันพุธ สำหรับผลฮานอยมื้อวานจะวันที่12สำหรับแนวทางของเฮาจ้า เลขเด่นน้อยพิเศษให้เด่น3กับ2ผลน้อยพิเศษจะรอบแรก141ล่าง87ผ่านไป น้อยรอบปกติให้เด่น8กับ7ผลรอบปกติบน6 7หาล่าง81สำหรับล่าง81เข้าตรงๆจะบ่ผ่านเลยมาตรงๆเลยเนาะแต่ว่าเน้นพี่โตเน้น87กับ80เข้ามา81สำหรับฮานอยมารวมแอดจอยเน้น81คือเน้นบ่ตรงกันวะ เด่น8ของเฮามาจ้าสำหรับบนมา7หาโอ้โหเลี้ยงเลขเลี้ยงเลยก็ว่าได้เนาะ6 7หาก็ว่าได้เนาะ6 5 6 7ก็ว่าได้เนาะสำหรับแค่ตำแหน่งสำหรับ7หาบนจับคู่พลาดไปค่ะพี่น้องจ้าโอ้โหน่าเสียดายเกือบเด้งบนล่างเลยตัวนี้79 70 71 72มา7หา มาเด่น7จะสำหรับบนน้อยรอบปกติจะจับคู่ได้ล่างโอ้โหเด่น2ตัวนี่มาเบิดเลยตัวนี้8มาล่าง7มาบนแต่จับได้ล่างเนาะ รอบสุดท้าย VIP ให้7กับ6ผลจ้า399ล่าง14สำหรับ14โตเก่าของพิเศษโตเก่าของ เฉพาะกิจเนาะฮานอยช่วงนี้โอ้โหค่อนข้างแบบว่า ประหยัดตัวเลขเนาะมาตัวเก่าจะเอาหน่วยนั้นมาออกหน่วยนี้เอาหน่วยนี้มาออกหน่วยนี้เบิ่ง สำหรับ1441นี่รู้สึกว่า3เด้งเนาะทั้งเฉพาะกิจทั้งพิเศษทั้ง VIP โอ้โหเสน่ห์แห่งฮานอยเนาะยังก็เป็นไปได้จะบัวกัน สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้เขารอบปกติจ้า วันที่13ตามต่อจ้า สำหรับมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจะลาวพัฒนาไอ้จอยลงให้2สูตรเนาะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวแล้วก็สูตรเม็ดเดียวจะเม็ดเดียวให้เด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวจ้ะหาสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังใดเลยจ้ะแต่ละแนวทางมีที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับมื้อนี้ก็รุ่นต่อฮานอยพิเศษของเฮาให้เด่น0กับ9จ้ะ จับคู่0 01เอาอยู่01เอา02 03 04 05สำหรับเด่น9 0 91 92 93น้อยรอบปกติจะให้6กับ5โอ้ <coughs> มื้อนี้คำนวณหลายแนวทางยังรู้สึกว่า ใส่เสียงหลายเสียงก็เลยสิแหบๆจักหน่อย68 69 60 61สำหรับเด่น5 6 7 58 59หน่วยรอบสุดท้าย VIP ให้5กับ4สำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้ ได้7โซนเนาะ7โซนหน่วยปกติกับ VIP เบิ่นเข้ามาเก่าๆสำหรับมัดรวมถ้าจำบ่ผิดนี่ได้887766เนาะสำหรับ แนวทางของเฮา ฮานอยมัดรวมให้66มาเบิ่นเก่าๆกลับหัวได้อีก โอ้โห ฮะ57จ้ะ VIP 58 59 50โตเน้นจ้า ฮานอย VIP มื้อนี้ขอเน้น4748 59 50 58 59 60กับ61 90 91 02กับ05เรียบร้อยจะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเต็มๆ3น้อยโตเน้นโตจอละกันเนาะฮานอยลงให้2สูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยจะถ้าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะว่ามีตัวมักตัวตรงกันหรือบ่เนาะจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า